สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมนะครับ ACE Combat เจ็ด นะครับ วันนี้เราใช้เครื่องบินที่มีความทันสมัยเลยนะครับ เป็นยุค Gen ห้า นะครับ ของเครื่องบินนะฮะ
Mage one to Golem one, thank your lucky stars.
ซึ่งทันสมัยกว่า เอฟสิบหก อีกนะ ครับ
Looking good, Mage Squadron. Keep up that pressure.
มีความเร็วเหนือเสียงนะครับ
Trigger time to show the other guys that we can
ถ้าประเทศไทยเรามีลำนี้สักลำนะครับจะเจ๋งมากเลยครับ
Once you hit one of them, stick to them like glue. Don't let them out of your sight even in the clouds.
ยิงแล้วครับ missile โอ้โห
And so, your first
สุดยอดอะเก็บ missile ใต้ปีกครับ มาแล้ว มันเก็บ missile ใต้ปีกอะแล้วยิงออกมาได้เรื่อยๆนะครับ ดูดิ โอ้โห เก็บ missile ใต้ปีกนะครับ
If you can't evade a missile, use chaff and flares.
โอ้โห
Your fingers should still move even if you're in a nine G turn.
บรรจุเครื่องบินได้ไปทียี่สิบนัดเลยนะครับ ใต้ปีกเลยนะ ยี่สิบสามสิบนัดได้เลย อือหือ ไปแล้ว
Mage two, watch the enemy on your six.
สุดยอดเลยครับ อ่าข้างหน้าเลยแหละ คือเกาะ ข้างหน้าคือเกาะ นะครับ
Looks like they weren't ready for a fight.
ลุย ยิง นี่ โอ้โห นี่ฝ่าก้อนเมฆนะครับ
Mage two, enemy has lock on you. Once the enemy gets behind me, that's your chance to take him out.
อืม อย่างเท่นะครับ โอ้โห นี่ ยิงแล้ว โอ้โห อืม ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ลำนี้ลำเดียวกินขาด มาแล้ว เครื่องบินยักษ์นะฮะ บอสบอสบอสมาแล้วนี่ลบ นี่มันปล่อยโดรนลงมาแล้วครับ อาการไร้คนขับนะครับ มันปล่อยไปเป็นร้อยลำอ่ะ แล้วแถมแต่ละลำยิง missile ได้ด้วยนะครับ เราเล็งยิงใบพัดมันนะครับ เจ้ามันให้ร่วง โอ้โห เนี่ยมันมีเกาะบาเรียด้วยนะโอ้ยมันยิงเลเซอร์แล้ว โดนกันไปเต็มๆเลยนะครับ เป็น laser barrier นะครับดูเลยครับ ยิงไม่ได้เลย นี่เราเข้าไปเราโดนนะครับโอ้โห อย่างคือเครื่องบินต่างดาว เราเลยหันไปเล่นงานนะครับไอ้พวกโดรนจิ๋วนะครับ อือหือ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ